รักแท้ในหนึ่งห้วงเวลา ตอนที่ 2เลือกโรงเรียน อันที่จริงเหยียนหมิงก็ไม่ได้มีใบหน้าที่หล่อเหลาสมบูรณ์ไร้ที่ติขนาดนั้น บนคิ้วด้านขวาของเขามีรอยแผลเป็นที่เกิดขึ้นสมัยยังเด็ก และเป็นรอยเล็กๆที่อยู่ตรงหัวคิ้วพอดี แต่ว่าซ่งอี้เฉินกลับชอบรอยแผลเป็นนี้เป็นอย่างมาก อาจจะเป็นเพราะว่าชอบเหยียนหมิง ก็เลยพลอยไปชอบรอยตำหนิบนใบหน้าของเหยียนหมิงไปด้วย หลังจากที่สอบเข้าเรียนในมัธยมตอนปลายเสร็จ ในเย็นวันนั้นคนในชั้นเรียนก็นัดรวมตัวกันร้องคาราโอเกะแบบโต้รุ่งล้วน แต่เป็นนักเรียนชั้นม. 3กันทั้งสิ้น ประพฤติตัวอยู่ในโอวาทมาตลอด3 ปี มันไม่ง่ายเลยที่จะมีโอกาสได้ปลดปล่อย ทุกคนล้วนแต่อยากสนุกให้สุดเหวี่ยง ซ่งอี้เฉินขออนุญาตพ่อแม่ แต่แม่ก็ยังไม่สบายใจ และพูดย้ำอยู่หลายรอบว่าซ่งอี้เฉินจำเป็นต้องโต้รุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ สนุกกันถึงตอนดึกๆแล้วค่อยให้พ่อไปรับก็ได้ ซ่งอี้เฉินถูกถามจนเริ่มหงุดหงิด และพูดขึ้นว่า ถ้าแม่ไม่ยอมให้ไปงั้นผมไม่ไปก็ได้ แม่หยุดคิดสักพัก จนสุดท้ายก็พูดขึ้น ไปเถอะจ้ะ กว่าจะสอบเสร็จ ก็ควรที่จะไปสนุกกับเพื่อนๆ หลังจากที่กินข้าวและฟังแม่กำชับซ้ำไปซ้ำมาเสร็จ ซ่งอี้เฉินก็ออกจากบ้าน สถานที่ร้องคาราโอเกะที่ชื่อว่า สดใสเต็มร้อย ซ่งอี้เฉินหาห้องร้องเพลง และเมื่อเดินเข้าไปก็พบว่ามีคนมาไม่น้อยแล้ว โดยปกติแล้วซ่งอี้เฉินเข้าได้ดีกันเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนๆคนอื่นมักจะเข้ามาให้เขาช่วยเป็นปกติ และเขาก็เต็มใจช่วย เมื่อเขาเข้าไป ก็มีคนคะยั้นคะยอให้เขาร้องเพลง เขาเลือกเพลงมาสองเพลงแต่พอเพื่อนมาเยอะขึ้นเขาก็ไม่ร้อง แถมยังขยับที่ให้คนอื่นนั่ง ซ่งอี้เฉินนั่งอยู่ในมุมคนเดียว จากนั้นก็เข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อตรวจหาคำตอบ และคิดคะแนนสอบตัวเองคร่าวๆ เขาอยากเข้าเรียนในมัธยมตอนปลายชั้นนำ แต่เกณฑ์คะแนนมัธยมตอนปลายชั้นนำสูงมาก เมื่อครั้นตอนอยู่ม. 3ภาคเรียนที่ 2คุณครูให้นักเรียนในชั้นเรียนกรอกชื่อโรงเรียนมัธยมตอนปลายที่ตัวเองหวังไว้ และซ่งอี้เฉินเขียนไปว่ามัธยมตอนปลายชั้นนำ แต่หลังจากนั้นก็ถูกคุณครูเรียกเข้าไปคุยว่าให้อยู่กับความเป็นจริงหน่อย เมื่อวานซืนพ่อกับแม่ก็ปรึกษากับเขา และให้เลือกโรงเรียนมัธยมตอนปลายอันดับ 9เป็นลำดับแรก และเลือกโรงเรียนมัธยมตอนปลายอันดับ 4ไว้เป็นลำดับที่ 2แบบนี้ถึงจะมีโอกาสมากหน่อย แต่ซ่งอี้เฉินไม่ได้บอกพ่อกับแม่ของเขาว่า หลังจากที่เขาสอบวิชาภาษาอังกฤษเสร็จ เขาก็เลือกโรงเรียนมัธยมต้นชั้นนำไปเป็นลำดับแรก และเลือกโรงเรียนมัธยมตอนปลายอันดับ 9เป็นลำดับ 2การที่เขาใจจดใจจ่อกับโรงเรียนมัธยมชั้นนำขนาดนี้ จะว่าไปก็เป็นเพราะเหยียนหมิง ซึ่งเหยียนหมิงถูกโรงเรียนมัธยมตอนปลายชั้นนำเรียกตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว ซ่งอี้เฉินก็ได้เข้าสอบโรงเรียนมัธยมตอนปลายชั้นนำในรอบสอบตรง แต่ขาดอีก5คะแนนถึงจะผ่าน ดังนั้นเขาจึงฝากความหวังทั้งหมดไว้กับการสอบรวมทั้งมณฑล ขอเพียงคะแนนรวม9วิชารวมกันได้มากกว่า 880 คะแนน เขาก็จะได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมตอนปลายชั้นนำแล้ว แต่หลังจากตรวจหาคำตอบ และรวมกับคะแนนสอบทั่วไป ซ่งอี้เฉินรู้สึกว่าตัวเองยังพอมีลุ้นกับคะแนน 880 คะแนน โดยไม่รู้ว่าจะสอบติดหรือไม่ ณ ตอนเที่ยงคืนมีเพื่อนร่วมชั้นหลับไปไม่น้อยแล้ว และต่างพิงหลับไล่เรียงกันไป ซ่งอี้เฉินลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ เมื่อเปิดประตูออกมาที่ระเบียงทางเดินก็มีเสียงร้องเพลงลอยดังกึกก้องออกมาจากแต่ละห้อง บ้างก็ไพเราะ บ้างก็ไม่ต่างไปจากเสียงร้องโหยหวน เมื่อซ่งอี้เฉินเดินมาถึงห้องน้ำ ในขณะที่กำลังจะเดินเข้าไปก็มีคนคนหนึ่งออกมาจากด้านในพอดี และเมื่อเขาเห็นหน้าของผู้ชายคนนั้น ก็ถึงกับตกใจไปชั่วขณะ เขาคือเหยียนหมิง วันนี้เขาไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนแต่ใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาว กางเกงยีนขายาวและรองเท้าพื้นหนังสีขาว ดูวัยรุ่นและสะอาด ซ่งอี้เฉินรู้สึกว่าอยู่ๆหัวใจตัวเองก็เต้นเร็วขึ้นมาทันที ตุบๆ ตัวแข็งทื่อไปทั้งตัว เขาอยากจะหันกลับไปแต่ขามันไม่ขยับ กระจกเหนืออ่างล้างหน้าสะท้อนให้เห็นปฏิกิริยาของเขาทั้งหมด เหยียนหมิงก็มองเขาจากในกระจก อาจเป็นเพราะว่าสีหน้าของซ่งอี้เฉินไม่ค่อยดีนัก และดูเหมือนเขาจะข้องใจ หลังจากล้างมือเสร็จก็หันกลับมาถามว่า นายไม่เป็นไรใช่ไหม ตอนที่3ความรู้สึกหดหู่ ซ่งอี้เฉินร้อนรนจนน้ำตาแทบไหล เขากลั้นมาสักพักก่อนที่จะพูดออกไป3คำว่า ไม่ เป็นไร ถึงแม้ว่าเหยียนหมิงยังคงรู้สึกข้องใจอยู่ แต่ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จักกับอีกฝ่าย ก็ได้แต่พยักหน้าและไม่ได้พูดอะไรอีก จากนั้นก็เดินอ้อมและออกไป เมื่อผ่านไปสักพัก ร่างกายของซ่งอี้เฉินถึงกลับมาเป็นปกติ ความรู้สึกชาแผ่ซ่านไปทั้งตัว เขารู้สึกเศร้าราวกับพลาดอะไรบางอย่างไป จนแทบอยากจะตบบ้องหูตัวเองขึ้นมาทันทีทันใด ดูเหมือนว่าเหยียนหมิงจะมาสังสรรค์กับเพื่อนร่วมชั้นที่นี่ด้วยเหมือนกัน ซ่งอี้ฉียอมองดูตัวเองอย่างหมดอาลัยตายอยากในกระจก ในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหดหู่และเศร้าสร้อย เมื่อครู่ สภาพตอนอยู่ต่อหน้าเหยียนหมิงมันช่างดูไม่ได้เอาเสียเลย แข็งทื่อราวกับหุ่นเชิด มันไม่ง่ายเลยที่จะมีโอกาสได้เจอกันตามลำพังสักครั้ง ถึงแม้ว่าโอกาสในครั้งนี้จะค่อนข้างบังเอิญและผิดที่ผิดเวลาก็ตาม ซ่งอี้เฉินกลับห้องร้องเพลงของตัวเองอย่างอ่อนแรงไปทั้งตัว ดีที่เพื่อนร่วมชั้นส่วนใหญ่หลับกันหมดแล้ว และไม่เห็นเขาในสภาพอมทุกข์เช่นนี้ เมื่อผ่อนคลายลงสักพัก ในใจซ่งอี้เฉินก็กลับมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เขาหยุดคิดไม่ได้ว่าถ้าหากเหยียนหมิงร้องเพลงอยู่ที่นี่ แล้วเขาจะอยู่ในห้องไหนกัน แล้วเขายังจะออกไปเข้าห้องน้ำอยู่ไหม อยู่ๆแก้มของซ่งอี้เฉินก็เริ่มแดงระรื่นขึ้นมา เขาคิดจะออกไปอีกครั้ง ไม่แน่อาจจะได้เจอกับเหยียนหมิงอีกครั้งก็เป็นได้ เมื่อคิดได้เช่นนี้ หัวใจของซ่งอี้เฉินก็เร่งเร้าและเรียกร้องอยากจะออกไปเจอเหยียนหมิงอีกครั้ง เขาลุกขึ้นอย่างเร็วพลัน และเดินออกประตูไป เพื่อนร่วมชั้นที่กำลังจับไมโครโฟนร้องเพลงอยู่ เห็นซ่งอี้เฉินที่เพิ่งจะเข้ามาแล้วก็ออกไปอีก จึงแซวเล่นออกไปว่า ซ่งอี้เฉินนี่นายไตบกพร่องเหรอ ทำไมถึงฉี่บ่อยขนาดนี้ เพราะว่าพูดใส่ไมโครโฟน เพื่อนร่วมชั้นที่ไม่ได้หลับจึงได้ยินประโยคนี้กันหมด จากนั้นระเบิดเสียงหัวเราะกันขึ้นมาในทันที ซ่งอี้เฉินถูกเพื่อนร่วมชั้นหัวเราะใส่เป็นเรื่องปกติ ตอนนั้นเขาแค่รู้สึกว่าเป็นเพียงเรื่องตลกที่ทำให้ทุกคนหัวเราะได้ก็ดีแล้ว แต่วันนี้ดูเหมือนว่าจะไปกระตุ้นความรู้สึกลึกๆในใจของเขาเข้าให้ น้อยครั้งที่จะเห็นซ่งอี้เฉินอึดอัดใจเขารีบเดินออกจากห้องโดยที่ไม่อยากหันกลับไปมอง เมื่อเดินออกมาจากห้องร้องเพลงไม่นานซ่งอี้เฉินก็พบว่ามีคนยืนอยู่ที่ระเบียงทางเดิน2 ถึง 3 คน พวกเขาค่อนข้างผอม บนแขนมีรอยสักสีดำจางๆอยู่ บางคนก็ยืนพิงกำแพง บางคนกำลังเขย่าขา ดูไปแล้วไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ พวกเขาก็สังเกตซ่งอี้เฉินที่เดินออกมาจากประตูเช่นกัน เมื่อกวาดสายตามา คนที่ไม่เคยเจอโลกภายนอกอย่างซ่งอี้เฉินก็ใจเต้นแรงขึ้นมาทันที เพราะรู้สึกกลัว ซ่งอี้เฉินได้ยินจากคนแถวๆนั้นมาว่า ร้านคาราโอเกะทุกวันนี้ จริงๆแล้วเต็มไปด้วยคนจากกลุ่มมาเฟีย ในใจเขารู้สึกตึงเครียด เพราะกังวลว่าคนสองสามคนนี้เป็นคนในกลุ่มมาเฟียหรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะมีคนดูออกความกังวลของซ่งอี้เฉิน ผู้ชายหนึ่งคนในนั้นยื่นมือออกมาชี้เขา สีหน้าไม่ค่อยสบอารมณ์นัก และพูดขึ้นว่า นายน่ามานี่หน่อยสิ ซ่งอี้เฉินรู้สึกว่าเหมือนตัวเองถูกคนเอาปืนยิงไปหนึ่งนัด จนตัวเขาแข็งทื่อไปทั้งตัว ตาทั้งสองข้างของเขาเหลือกขึ้น และมองคนที่ชี้นิ้วใส่เขาเมื่อครู่นี้อย่างทำตัวไม่ถูก เขาไว้ผมหน้าม้ายาว แต่ทั้งสองข้างไถเกรียน และเซ็ตผมตั้งขึ้น พร้อมจะถูกสั่งสอนแล้วใช่ไหม ในหัวของซ่งอี้เฉินพลันนึกถึงหนังมาเฟียที่ตัวเองเคยดู จนตัวเขาเองแทบจะกลั่นปัสสาวะไม่อยู่ เขากลืนน้ำลายไปหนึ่งอึก ตัวเขาเองก็ไม่นึกว่าจะเจออะไรแบบนี้ เขาส่งเสียงร้องออกมาจากความกลัว จากนั้นหันหลังวิ่งกลับไปอีกฝั่งหนึ่งของระเบียงทางเดินอย่างไม่คิดชีวิต แต่ทว่าซ่งอี้เฉินไม่รู้ตัวเลยว่าในขณะที่เขาก้มหน้าก้มตาวิ่งไปข้างหน้า เหยียนหมิงก็เปิดประตูออกมาจากห้องร้องเพลงพอดี เขากำลังเตรียมจะรับโทรศัพท์ ก็เห็นซ่งอี้เฉินวิ่งลงบันไดลงไปด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกลัว